คนตักเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับภาคเหนือตอนล่างกวาดรางวัลใหญ่ๆเพียบเลย แต่ทีมรองหนึ่งล้างหมูไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์มาดูกันต่อครับ รอบหกทีมคู่นี้ นพรุษ สุภชัยพลสอน สิริบุญหอมลื่นออกขวามาให้ดนัยเบิ้ลคืนไป กาลพร กาลพรของคุณดี จะบอกวัดใหม่สักหน่อย โอ้ดูนี่แม่เฉียด วัดใหม่วัดใหม่วัดใหม่ ขยับมาตรงนี้หน่อยได้ไหมบังกล้องวิดีโอเดี๋ยวเอาเอาทีมเราลง YouTube ไปแหละ อ่าอยู่เนี่ยอ่า อ่า อยู่อย่าลืมตามดูใน YouTube นะ อ่า พิมพ์คำว่าฟุตซอลเทศบาลพรานกระต่ายครับ เข้า Google โอ้ยิงไม่ได้ครับ วัดใหม่หมายเลขสิบหกครับ พิษณุโลกนี่ฟุตบอลสนามหญ้าเทียมเยอะมี สนามหญ้าเทียมสิบเอ็ดคนด้วยครับ ข้อมูลจากผู้ตัดสินสัพยาอุ่นแพง สนามหญ้าเทียมโอ้เจ็ดคนนี่เพียบเลย กำแพงรู้สึกจะมีสี่แห่งครับ ที่ลานกระบือมีแห่งหนึ่ง สนามหญ้าเทียม ไปได้ไหมสุภชัยพลสอน ธนพร เข้ากลางมาให้ดนัยออกบอลเลยไปทางซ้าย ดนัยพลาพล บัง โดน สิบหก ภูวนาถ เอาบอลออกมาภูวนาถสายยาคม ตบมาตรงนี้แม่ปั๊มเข้ามือสาวโตนะครับตรงนี้ สุภกิจ สุภกิจนาราสอนออกไปทาง ภูวนาถ ไปได้ไหมลูกนี้พีรพลดีแก้ว ภูวนาถ ภูวนาถเปิดไปลูกนี้ พีรพล ไปได้มาสิบเอ็ดพีรพลจิ้มคืนหลังมา ให้กับ วิระอ่าวิระยี่สิบสามครับวิระดีอิน คืนหลังมา ภูวนาถโอ้ลูกนี้ไม่โดนครับ อานุชาทุตกิจ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ บันเทิง เอฟ ซี กับพรานเท่า รอบแปดทีม แฟนฟุตซอลก็ยังไม่หนี ไปแล้วโอ้โหโตกับดาวสรวิทย์ยิงได้ไหมสรวิทย์เกตพงศ์ โดนโตไปแล้วครับตรงนี้โอ้ตวัดยิงได้ไหมทันทีไม่ได้ครับไม่เข้ากรอบ ผู้สาวประตูปฏิพัฒน์มาน้อยเข้ามาบล็อกเล่นเร็วครับ นพรุษ ยิงโอ้โหลูกนี้ชนเด้งออกมาใครถึงก่อนครับ วัดใหม่ถึงก่อนครับ ภูวนาถ เปิดไป ยี่สิบเอ็ด น่าจะเป็น สิทธิโชคหรือเปล่า บรรยากาศโล่งดีเหลือเกินครับฟุตซอลมันๆยังรออีกหลายคู่เลยครับ ถ้าเราไม่มีกิจกรรมเราก็ต่างคนต่างอยู่เลยครับ กีฬานี่กระตุ้นเศรษฐกิจสุดยอดเลยครับ เอา <laughs> เกือบไปครับ คิดดูแล้วกันว่าน้ำแข็งขายได้เท่าไหร่ อุปกรณ์กีฬาขายได้เท่าไหร่ ร้านค้าขายได้เท่าไหร่ครับ ที่พักเมื่อคืนนี้บ้านสวยนี่เจ็ดแปดห้องนักกีฬาเช่ากัน นี่ต้องขอบคุณแทนพี่น้องชาวพรานกระต่ายนะครับที่ การจัดฟุตซอลในกีฬากระตุ้นเศรษฐกิจแบบเห็นภาพชัดเจนเลยครับ โอ้ลุงนี้ ไปได้ไหม ภูวนาถเอ้า เริ่มเกมใหม่ครับสรวิทย์เกตพงศ์ของ พี เค ที สามศูนย์ครับสิริบุญมองชงไปนพรุตเติม การกดดันที่ได้ผลวิ่งไป ทันไม่ทันไม่รู้ล่ะ ทำให้ผู้สามตัวต้องรีบเตะทิ้งออกมาครับ บอลก็เลยกลายเป็นจังหวะของนี่อีกครั้งหนึ่ง ไปแล้วผู้สาประตูสุภกิจนาราสอน การพรอังคุณดี ทำไง นักกีฬาไป ไปรับข้าวต้มมารับประทานก็ได้นะครับนักกีฬาทุกทีม ข้าวต้มเรียบร้อยแล้วครับอยู่ด้านหน้าแถวต้นคำจ๋าโอ้โหนพนุชฮาร์บอลเล่ ข้าวต้มเรียบร้อยแล้วครับ สุภกิจ ไป วีระอ่าวีระบล็อกไม่อยู่ครับตรงนี้ยังได้บอลอยู่ครับกฤษณัย มาที่วีรพลดีแก้ว พลิกไป ปล่อยไปติดสิริบุญครับ เบียดได้ครับนพนุช ล็อกหลบไหลต่อ กาลพร กาลพรเปิดทะลุไปไม่มีใครโดน ใครไหมไม่โดน ออกไปครับได้คิกอินเข้ามาครับทางฝั่งทีมวัดใหม่ วีระดีอิน วีระเปิดยกมาเอากาลพร นพนุชยิงไม่ได้ครับ ติดวีระดีอินยิงซ้ำอีกทีครับโอ้โห เบอร์อะไรเบอร์อะไรอยู่เบอร์อะไรอยู่ สรวิทย์เกตพงศ์ อ่าใครยิงยังตกลงกันไม่ได้ครับว่าใครยิง <laughs> เอานพนุชมาอีกแล้ว หลอกไหลไม่ได้ครับสรวิทย์เกตพงศ์สรวิทย์เกตพงศ์ สี่ศูนย์ไปแล้วครับ อ้าว ลูกบวกนี่ต้อง ยั้งยั้งกัน เดี๋ยวจะเจ็บกันทั้งคู่ ฟรีคิกนพนุชบุญวิเศษครับจะเล่นตรงนี้ขึ้นไปครับ เปิดมาติด วัดใหม่โต้กลับโดนสรวิทย์แย่งได้ โอ้ชนเสา เริ่มลำเลียงมาอีกชุดหนึ่งครับสิริมุน นพนุชโอ้โห หมุนไม่ทันเลย นพนุชแฮตทริกแล้วครับ งานหนัก มากๆ
ทีมเราเจอตั้งห้าศูนย์นะที่นั่นไปเจอยิง ถ้าเราไปเล่นเราก็ชนะถ้าเล่นได้
<laughs> คู่ต่อไป รุ่นแปดทีม ประชาชนทั่วไปบันเทิง เอฟ ซี พบรามเข้านะครับ บันเทิง เอฟ ซี ครับทางฝั่ง ทีม พี เค ที ขอเวลานอก
เออพอลีเมื่อวานใส่เสื้อตัวนี้
มาดูช่วงต่อเวลาจากขอเวลานอกครับ
ไปไหนกันน่ะ ชิม
ครึ่งเวลาหลัง ครึ่งทางแล้ว ยังนำอยู่ครับ ทีม พี เค ที สีฟ้า ได้ได้ไหมพลิกมาได้ครับลูกนี้สิบหก ภูวนาถสายยาสมสายยาคมครับ โอ้โหซัดไกลเลยครับตรงนี้ หมายเลขเก้าสิบเก้านี่ สมานถมทองครับ วัดใหม่ เอฟ ซี ยกไป อ่า อ๋อ ไม่ได้ครับ
อ้าวลงมาเป็นเสื้อแขนกุดแล้วไล่โน
อ่า
ฮะ
อ่า เบอร์อะไรยิงเบอร์อะไรยิงผมจำได้ไหม เบอร์อะไรยิง
เมื่อกี้ก็ใส่เสื้อมีแขนก็ได้ มันเป็นเปลี่ยนเป็นเสื้อแขนกุดแล้ว เหมือนไม่ได้แข่งบอลเลยว่ะ ไม่ได้ฮะ
นพรุษบุญวิเศษครับ ประตูให้ทีมขึ้นนำห่าง เป็นหกต่อศูนย์นะครับ วัดใหม่ โหหนักงานหนักหกเท่าแล้วครับเวลาเหลือครึ่ง ครึ่งของครึ่งเวลาหลังครับ แล้วกีฬาแพ้ชนะเรื่องธรรมชาติ คู่ต่อไปบันเทิง เอฟ ซี พรานเท่าครับ ศึกดาร์บี้แมตช์ ทีมร่วมเมืองเดียวกันนะ ฟรีคิก โอ้โหภูวนาถมาไม่ได้ครับ สามตูไหลบอลเปิดเร็วมา สมานถมทองมาเปิดใครถึงก่อนครับ วัดใหม่คึกคักขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ สมานเบียดไปครับแม่ งัดปั๊มไว้อยู่ใครได้ครับ ลูกนี้เลยไปถึง ฝั่งโน้นนะ ธีรวุฒิ ผลสั้น อ๋อ เบอร์อะไรเบอร์ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ เก้าสิบเก้าโอ้โหยิงกันเร็วดูไม่ทันเลย <laughs> สมานผมทอง ก้มนิดนึงยิงก้มนิดนึงยิงอ๋อมองไม่ทันเลย มาอีกแล้วเอาเบียดไปสวยครับลูกนี้ ภูวนาถ โดน สกัดออกไปครับทาง พี เค ที กฤษณัยพิมพ์ออนกฤษณัย ไปได้ไหมตรงนี้ยี่สิบเอ็ด แถวสอง สุวนาถ ขึ้นหน้ามาแล้วสุวนาถสายยาคม ขึ้นหลังมา ให้กับสุภกิจ
ใช่แบบแอบมาขอเบอร์เบาๆอีดอกนี้ได้
เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ มองเช็ดไปก็ไม่มีใครครับ โอ้ พรานกระต่ายอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่มีตำนานมากมายเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล ตั้งแต่รุ่นสัตยาสัจจหัตยาสม เล่นระดับไทยแลนด์คัพยามาฮ่าไทยแลนด์คัพนะครับยุคบุกเบิก ตามมาด้วยรุ่นสองครับอมรเครือยา อันนี้เจอสโมสรมาแล้ว ทหารอากาศกำแพงเพชรครับนะครับ รุ่นเลิกชัยนุตตะโยธินอานุชาชาญสมา นี่คือตำนานยุคที่ร้อนแรงคล้ายๆลานกระบือนะครับ ลานกระบือรุ่นสังวานสิงห์ลอย ยุคที่ดูเดือดเร้าใจเข้มข้นรุ่นใหม่ เล่นดีนะครับแต่ว่าจะไปถึงระดับนั้นได้หรือไม่ ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมต้องมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ เพราะรุ่นพี่เขาบุกเบิก ระดับเจอทีมสโมสรมาแล้ว ครับและผู้ตัดสินสุรเชษฐ์ทองคำขออนุญาตหมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังรอบ หกทีมคู่นี้ผลปรากฏว่าชนะไปครับ เจ็ดศูนย์ พี เค ที ครับ วัดใหม่ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฝ่ายจัดการแข่งขันและขอชื่นชมสปิริตน้ำใจของท่านที่อยู่ไกลและส่งทีมมาร่วมผู้จัดการทีม คือคุณพัชชาโพดง มีโอกาสก็ส่งทีมมาร่วมกันใหม่นะครับ จุดต่อไปน้ำแน่สัตยาสัจจหัตยาสม ตำนานฟุตบอลพระกระต่ายอีกคนหนึ่ง
มาเอากระเป๋าในห้องพี่มาด้วยนะกระเป๋าแหละใส่กระเป๋าเสื้อผ้า
ใครเอารถน้ำแหน่ไป